ก็ร้องสตง.ให้ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย แต่ว่าปปช.เป็นตัวตั้งต้นนะคะ ปปช.ในพื้นที่จังหวัดตรังไปตรวจสอบ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสร้างมา 7 ปี งบกว่า 2 ล้านบาทไม่ได้ใช้งานคำถามคือมันผิดพลาดตรงไหน ค่อยๆฟังไปนะคะ เพราะว่านี่เป็นการทำงานของปปช.แล้วก็คณะลงตรวจสอบ อาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลในเตาอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง เสร็จมา 7 ปีแล้วค่ะ นี่คือมุมสูงให้คุณผู้ชมเห็นมันก็ดูดี
มันก็ดูน่าใช้นะ
น่าใช้ไหมคะแต่ว่าโดยรอบอ่ะอันตรายกับเด็กไหมอ่ะใช่ไหมโดยรอบขอบชิดไม่มีฝั่งซ้ายขวาบางฝั่งก็มีน้ำด้วย
ใช่ไหม เออ
อันนี้จะไม่เข้าข่ายที่จะปลอดภัยนะคะ
อืม
เพราะว่าเป็นหลุมเป็นบ่อโคลนมีน้ำขัง ฝั่งซ้ายเนี่ยจะอยู่ติดกับสนามหญ้าโรงเรียนในเตาพิทยาคม ฝั่งขวาไปติดกับลำห้วย แล้วยังไม่มีกำแพงรั้วกั้นอันนี้เด็กๆไม่ปลอดภัย แต่ว่าโดยรวมแล้วมันจะมีภาพที่เดินเข้าไปในอาคาร ทุกอย่างยังดูใหม่ยังดูสมบูรณ์เนี่ยค่ะใหม่อยู่เลยนะคะ
ยังไม่ได้ใช้เลยเนาะ
ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะทีนี้ถามว่าแล้วศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
อืม
ปัจจุบันอยู่ไหนอยู่นะคะ แล้วเด็กๆอยู่ในอาคารเก่า สร้างติดอยู่กับที่ทำการอบต.ในเตานะคะ แล้วก็มีเด็กเนี่ยประมาณ 50 คนคำถามต่อมาทำไมเด็ก 50 คนถึงไม่ได้ใช้สถานที่ตรงนี้ รักษาราชการแทนผอ.กองช่างอบต.ในเตาค่ะ คุณสอนชัยชี้แจงว่าจริงๆอบต.ได้รับงบในการก่อสร้าง เฉพาะตัวอาคารเนี่ย2.9 ล้าน
อืม
สร้างเสร็จตั้งแต่ปี 61นะคะ2561อ่ะแล้วก็ตามมาตรฐานอย่างที่บอกคุณผู้ชมด้วยความที่เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มันจะต้องมีรั้วรอบขอบชิด เด็กจะได้ปลอดภัยนะคะ ติดปัญหาในพื้นที่ที่ก่อสร้างด้านข้างด้านหลังมันมีลำห้วย ก็เลยไม่สามารถเปิดใช้ได้ แล้วมันคาบเกี่ยวกับที่ผอ.กองช่างกับปลัดเกษียณอายุราชการพอดี นี่คือคำตอบที่1นะ ต่อมาปี 63 ตรวจพบว่าที่ดินแปลงที่ใช้ก่อสร้างเป็นที่ดินสปก.อีกคุณอรชุน
ครับ
ปี 64 คุณสอนชัยก็เลยทำเรื่องขออนุญาตใช้ที่ดินให้ถูกต้องตามระเบียบ
โถ
ถัดมาปี 67 สปก.อนุญาตเอาใช้ได้พื้นที่ 3 ไร่ 68 อบต.ในเตาตั้งงบอีก 1.5 ล้านก่อสร้างรั้วมันต้องมีรั้วใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้ค่ะอยู่ระหว่างขั้นตอนของการกำหนดราคากลาง คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จแล้วก็เปิดใช้งานกลางปีหน้าปี 69 อาคารแห่งนี้ 7 ปีทิ้งร้างก็จริง แต่ว่ามีคุณครูคอยดูแลนะคะ เด็กอาจจะเสียโอกาสไปบ้าง แต่ว่าสามารถกลับมาใช้งานได้อย่างแน่นอนค่ะ
อาจจะเข้าใจว่าเราขออนุญาตถูกต้องมาตั้งแต่ทีแรกนะเพราะว่ามันมีเอกสารอะไรที่เขาเก็บมาตั้งแต่ทีแรกว่าเราขออนุญาตถูกต้องแล้วแต่ว่ามันอาจจะมาสืบทราบภายหลังว่ามันไม่ใช่ที่ทางอบต.ก็เน้นเรื่องความปลอดภัยแต่ว่าไม่ได้นิ่งนอนใจว่าจะไม่เปิดแต่ว่าอยากทำให้มันถูกต้องแล้วก็การกำกับดูแลของคุณครูอะไรด้วยก็อยากให้มันถูกต้อง
ทีนี้ปปช.ประจำจังหวัดตรังบอกว่าได้รับแจ้งข้อมูลจากเครือข่ายภาคประชาชนก็มาตรวจสอบแกใช้คำนี้เลยค่ะ มันติดกระดุมผิดตั้งแต่เม็ดแรกค่ะไม่ตรวจสอบก่อนว่าที่ดินเป็นสปก.มันก็เลยเสียเวลาในการที่จะแก้ไขนะคะ แล้วเด็กๆก็เลยเสียโอกาสเสียเวลาด้วย เรื่องการก่อสร้างปปช.จะตรวจสอบ แล้วก็ประสานไปยังสตง.
โอ้โฮ
สตง.ก็ต้องตรวจสอบว่าการใช้งบประมาณมันถูกต้องหรือเปล่า และความเสียหายจากการใช้งบประมาณก้อนนี้มันเสียหายไปเท่าไหร่ค่ะ
ระวังนะสตงนี่เขาตรวจยิบเลยนะทุกบาททุกสตางค์ใช้มันต้องให้เกิดประโยชน์นะ
ค่ะ ตรวจอาคารตัวเองด้วย
นั่นแหละเลยช้าไงเอ้า
<laughs> ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ